สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วมาอีกแล้วจ้ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรวาอีกเหมือนเดิม <laughs> หล่นนั่นเลยเบ พี่น้องเอ๋ยเห็นหน้าซิดหน้าเซียวมัน มีเรื่องเซ็งเรื่องเศร้าเรื่องจะมาเล่าให้ฟังพี่น้องประสบการณ์ตรงสดสดร้อนร้อนเพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เลย เฮ้ยพี่น้องเอ๋ย แพรวาเสียเงิน เฮียว่าเสียเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ได้คืนเนาะ ภาวนาสาธุ25,000พี่น้อง 25,000 บาทเนาะเขาเป็นเงินก็ถือว่า ถ้าอยู่นี่ก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้เยอะอะไรมาก แค่กำลังคั่วไก่อยู่ แต่ก็มันก็เยอะอยู่นะแต่ว่าก็ ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะทำอะไรได้หลายอย่าง นั่นแหละพี่น้องแพรจะมาเล่าให้ฟังประสบการณ์ ตรง เศร้าแพรเศร้าแพรกระปากลับมาบ้าน พากลับมาบ้าน ก็เห็นหน้าเมียเหงาเหงาง้อยง้อยก็เลยถามแล้วขอคนนั้นนี่แป๊บนึงนะ ก็จะลีลาแต่เบื่อแพ้จะเล่าไม่เล่าสักที จะเล่านี่เลยจ้ะเดี๋ยวทำกับข้าวไปดาเนาะ คือแพร หลายๆคนก็รู้ว่าแพรรับโอนเงินเนาะ รับโอนเงินทาง จากนี่ไปไทยอะไรเงี้ยแพรก็จะทำธุรกรรมกับการเงินเยอะมากบ่อยมาก ทุกวันโอนทุกวันวันละ 2-3 แสน4 แสนต่อวัน ก็เป็นเรื่องปกติกับการโอนเงินเนี่ยพี่น้องแต่ว่าแพรไม่เคยพลาดเลยตลอดเวลา 4-5 ปีที่ไปทำมานี่ จนมาวันนี้แหละ รีบร้อนลุกลุนแล้วก็ดูความที่งานเยอะเบอร์พี่น้องอะไรเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราโทรศัพท์แพรน่ะเวลามัน save number น่ะ มัน อันนี้เองของมันน่ะพี่น้อง นั่นแหละจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็คือแล้วแพรก็รับโอนเงินพี่คนไทยปกติเนี่ยลูกค้าแพรอะไรเงี้ยเนาะ ก็ สรุปว่าก็รับกันมายอดมาแล้วแพรก็จะเคลียร์ยอดให้ลูกค้าใช่ไหม ลูกค้าก็ส่ง หมายเลข บัญชีธนาคารมาให้ปกติอะลูกค้าจะถ่ายนะสมมติธนาคารมาให้เพแล้วเพก็จะตรวจสอบชื่อได้ตรวจสอบธนาคารตรวจสอบหมายเลขได้ใช่ไหมล่ะตอนที่เพโอน แต่ว่าคนนี้เขาส่งแค่มาแค่หมายเลขบัญชีก็ธนาคารมา ที่นี่ แพรก็ทำการโอนเหมือนเดิมปกตินั่นแหละพี่น้อง แล้วตอนที่แพรทำก่อนที่แพรจะโอนเนาะเพราะว่ามันไม่มีชื่อ แพรก็ส่งข้อความไปถามว่าชื่อนี่ใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาไม่อ่านแต่ด้วยความที่เราก็รู้แหละเพราะว่ามันดึกแล้ว มันเป็นเวลาอยู่เบลเยียมมันก็ 4-5 ทุ่มวันน่ะคือเมื่อวานเนี่ยวันที่6ใช่ไหม แพรก็ปิดบิลเงิน กู้ด้วยปิดบิลเงินกู้ด้วยลูกค้าส่งดอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันก็มีลูกค้าโอนเงินอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนงานมันเยอะพี่น้อง แล้วทีนี้แพรก็เลยโอน ทำงานของแพรไปเรียบร้อย สรุปว่าลูกค้าก็ไม่ตอบไงมันดึกแล้วแพรก็เลยคงใช่แหละแพรก็โอนเลยจ้ะ 25,000 ไม่ใช่ 25,000 บิลแรก 14,000 จ้ะพี่น้อง บิลแรก 14,000 ที่นี่ แพรก็ไล่ลงไปส่งมันจะส่งสลิปให้เขา ก็ไปเจอว่าเขามี2ยอด คนเดียวนี่แหละก็2ยอด แพรก็เลย ไปแอปแล้วก็ทำการ ไปตรง ที่เราเพิ่งโอนไปใช่ไหมแล้วแพรก็แค่เปลี่ยนตัวเลขเป็น 11,000 ก็นั่นแหละก็โอนคนเดิมอีกเหมือนเดิมจ้ะ สรุปเป็น 25,000 บาทจ้ะตอนนี้เงินแพรปิ้วไป อยู่กับใครคนใดคนหนึ่งเนาะ นั่นเลยจ้ะ แล้ววันนี้แพรก็ได้ โทรหาธนาคารไอ้ที่อะไรนะ การความผิดพลาดอะไรก็ไม่ต้องไปโฟกัสมันจ้ะพี่น้องแต่ว่าแพรจะเล่าให้ฟังต่อไปนี่ว่า ถ้าทุกคน ผิดพลาดเหมือนแพรแต่ก็อย่าให้มันพลาดเลยตรวจสอบไปดีพี่น้องตรวจสอบชื่อหมายเลขบัญชีธนาคารเพราะว่าบางธนาคารหมายเลขเดียวกันแต่คนละธนาคารก็มีแพรเคยโดนมาแล้วแพรเคยเห็นมาแล้ว หมายเลขบัญชีเดียวกันเปี้ยแต่มันคนละธนาคารมันมีนะพี่น้องอย่าว่าไม่มี นั่นแหละ ที่นี่น่ะ แพ้กับวันนี้แพ้ก็เลยตอนที่แพ้รู้ก็คือลูกค้าแพ้ทักมาตอนเช้าว่าเขาตื่นเลยว่า ไม่ใช่พี่ไม่ได้ชื่อบัญชีนี่นะน้องแพรอะไรเงี้ยแพรก็ เอางานเข้ากูแล้วแพรก็ฮะ ฮะ ฮะ <laughs> อ้าว 25,000แพรก็ แต่เรารับผิดชอบนะเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของเรา แพรก็ทำการโอนเงินให้พี่แกใหม่ 25,000 เขาบัญชีแกละเรียบร้อยแพ้ไม่เคยมีปัญหาเลยไม่เคยมีปัญหากับเรื่องนี้เลยตั้งแต่ทำมาไม่เคยพลาดว่าง่ายๆเนาะเคยมีครั้งหนึ่ง แต่ก็คนกันเองเลยจ้ะก็คือพลาดก็คืออะไรเขาให้โอนเงิน 13,000 แพรลืมขัดศูนย์ไปตัวหนึ่งแต่แพรเห็นเองนะ ก็คือแพรก็โอนให้เขา1,300พอตอนส่งสลิป ส่งบิลส่งใบโอนแพรก็เอาทำไม1,300 แพรก็เลยโอนไปให้เขาเพิ่มอีก 11,700จ้ะอันนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรก็คือมันเป็นความพลาดตัวเลขของเราส่วนมากแพรจะไม่ค่อยแพรจะเทียบเครื่องคิดเลขเลยอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ ส่วนมากไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่เคยโอนผิดเลย มีรอบนี้แหละพี่น้องจะเป็นลมด้วยความที่เราไม่เคยพลาดเนาะเราก็เลยแบบโห แอบเหงาแอบเศร้านิดนึงแบบว่า เพิ่งจะปิดบิลไปเมื่อวานเปิดบิลมาเมื่อเช้านี่วันนี้ก็มีลูกค้าโอนนะ ซึ่งค่าโอนมันก็ไม่ได้อะไรมากมายไงพี่น้อง100 ละ 5อย่างเงี้ยกว่ามันจะได้เงิน700ยูโรมันก็โอนเงินหลายพันยูโรอยู่นะแต่ก็ ทำยังไงได้ล่ะโอนเงินเป็นหมื่นยูโรจากว่าจะได้700ยูโรคืนอ่ะ ซึ่งเปิดบิลวันนี้มาอีเพชรติดลบไปข้างเลย 25,000เลยจ้ะตอนนี้ 25,000 บาทมัน700ยูโรน่ะ ก็ เปิดบิลวันนี้เดือนใหม่อีเพชรติดลบโลเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย เพราะว่า เงินแต่ละส่วนเนาะเพชรจะไม่ค่อยรวมกันเพชรก็จะแยกจ้ะกำไรเดือนนี้ทำเงินได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าต้องส่งบัญชีเขาทำภาษีใช่ไหมล่ะนั่นแหละแล้วที่นี่สรุปว่า วันนี้แพรก็โทรติดต่อธนาคารจ้ะธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารของแพรที่แพรใช้โอนเนาะ ที่นี่ ก็ธนาคารก็ให้คำแนะนำดีมากแพรก็บอกเขาอะไรเงี้ยยืนยันตัวตนอะไรเรียบร้อยใช่ไหมเขาก็เช็คได้แพรก็บอกวันสองยอดเนี่ยที่แพรโอนผิดอะไรเงี้ย มันแต่ห่างใช้เวลาห่างกันประมาณ10 นาที ซึ่งธนาคารเขาก็เช็คได้เขาก็แนะนำเขาก็ส่งลิงก์มาให้แพรที่เบอร์โทรศัพท์ไทยแพรว่าแพรต้องทำยังไงอะไรเงี้ย เตรียมเอกสารแล้วเขาก็จะแนะนำเบื้องต้นนู่นนี่นั่นอะไรงี้ใช่ไหมแพรก็ ตอนนี้แพรเตรียม เอกสารแล้วธนาคารเขาก็แนะนำว่าให้ไปโรงพักเนาะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็เอาใบลงบันทึกประจำวันกับบัตรประชาชนนามสมมุติเราเนี่ยเอาไป ให้ ไปยื่นกับธนาคารกับสาขาหรือว่าจะอีเมลก็ได้แต่ว่าแพ้อะพอมีแม่เขาก็รู้จักคนกับธนาคารเขาก็จะไอ้นี่ได้ เขาก็จะ ไปยื่นเรื่องแล้วเขาก็จะตอบมาแต่ว่า จากที่แพ้ไปอ่านรีวิวนะไม่ค่อยได้คืนเลยเพราะว่าคนมีสองประเภททุกคนบางคนเห็นเงินเข้ามาในธนาคารตัวเอง ไม่ใช่เงินเจ้าของก็จะไม่กล้าเอาเนาะ แต่บางคนน่ะเห็นเงินมาแบบเฮ้ยเงินฟุกๆอะไรเงี้ย ก็ไปเบิกเงินหมดไปบัญชีนี้ก็มี ก็นั่นแหละก็ต้องมาลุ้นว่าเพชรเจอคนแบบไหน ใช่ไหมล่ะแล้วก็มันก็จะมีกรณีที่ ธนาคารคือธนาคารไทยพาณิชย์รับเรื่องเราใช่ไหมเขาก็จะส่งเรื่องไปหาธนาคารกสิกรที่รับโอนแล้วที่นี่ธนาคารกสิกรน่ะ ก็จะติดต่อไปหาเจ้าของบัญชีนั่นว่าให้คืนเงินยอดหนี้ยอดหนี้อะไรเงี้ยหรือถ้าเขาติดต่อไม่ได้ หรือเขาไม่โอน เขาไม่คืนเขาไม่มีอะไรเงี้ยก็จะอีกเรื่องหนึ่งที่นี่ ในกรณี ถ้าเขาบอกว่าโอเคคืนอะไรเงี้ยธนาคารเขาก็จะทำการโอนกลับมาให้แพรเลยคืนกลับมาถ้าต่อคำตอบรับจากกสิกรว่าโอเคลูกค้ายินยอมที่จะโอนเงินคืนอะไรเงี้ย เขาก็จะโอนกลับมาให้แพรคืน25,000เขาบัญชีแพรเนาะ แต่ถ้าเขาไม่ยินยอมที่จะคืนเขาบอกโอ้ใช่เงินหมดแล้วอะไรเงี้ย แพร แต่แพรทำใบมอบอำนาจให้แม่เป็นคนไปจัดการเนาะแม่ก็จะต้องกลับไปสถานีตำรวจจ้ะ เพื่อที่จะไปแจ้งความ ยักยอกทรัพย์ เพื่อที่จะให้ ได้เอกสารตาคุดมาจากสถานีตำรวจเนาะ เพื่อที่จะขออายัดบัญชีนั่น เรื่องยากไหม ใช่ไหมล่ะหรือว่าเขาปิดบัญชีหนีไปแล้วอันนี้คือตั้งใจโกงเลยก็จะต้องดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ยังไม่รู้จะไม่อยากคิดเดี๋ยวถ้าแพ้ได้เรื่องไงแพ้จะมาอัปเดตให้ฟังก็คือเราพลาดเอง เราพลาด ถ้าจะคิดอีกมุมหนึ่งแพ้ก็พูดกับแม่แม่ก็ แพ้โทรคุยกับแม่เนาะแม่ก็นั่นแหละแม่อย่าไปนอนพักผ่อนดึงแม่ก็เป็นห่วงอะไรแบบว่าเวลาทำงานมันก็จะเบลอถ้านอนไปพออะไรเงี้ย บางทีเราก็ดูเช็คใหม่ละเอียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็เป็นมีส่วนจ้ะถ้าแพนนอนน้อยอะไรอย่างงี้เนาะแม่ก็ไม่ได้บ่นไม่ได้ว่าอะไรเนาะแม่ก็โอเคให้กำลังใจนู่นนี่เดี๋ยวแม่จะไปดูให้ส่งเอกสารมาอะไรเงี้ย แม่แพนนี่คนเป็นเห็นยายดวงเป็นอย่างนั้นนะค่อนข้างให้กำลังใจลูกอย่างคักเลยนะแบบเคียงข้างนะ เคียงข้างนะให้กำลังใจแพรดีมากเลยนะแม่นี่โอ้ยน้ำตาจะไหลพูดแล้วเศร้า นั่นแหละพี่น้องเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวแพรจะรอดูว่ามันจะเป็นยังไงแพรก็ขอภาวนาให้ได้คืนเนาะ แพรก็ รอว่าจะได้หรือไม่ได้ ก็แอบเศร้านิดนึง25,000เนาะพี่น้องแพรก็ขายดอกไม้ตั้งเป็นอาทิตย์นะกว่าจะได้เงิน700ยูโรนี่ แพรก็เสียดายเป็นธรรมดานั่นแหละพี่น้อง ก็เดี๋ยวรอมาดู เดี๋ยวแพรจะมาอัปเดตเรื่อยๆว่าแม่ไปธนาคารเขาจะว่ายังไงเนาะแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าต้องไปแจ้งความภายใน3วันหลังจากเกิดเรื่องนะพี่น้องนั่นแหละ เสียเงิน 25,000ถ้าไม่ได้แพรก็จะถือว่าฟาดเคราะห์ไปจ้ะแต่ปีนี้แพรฟาดเคราะห์2รอบเลยนะ ถ้าได้ก็ดี ถ้าได้ก็จะเอาเงินไปทำบุญแจกเด็กน้อยจ้ะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ถือว่านั่นแหละ ก็รอดูก็ลองดูก่อนจ้ะพี่น้อง นั่นแหละมาเล่าให้ฟัง หงอยเลยไหมล่ะแพรหงอยจ้ะ เพราะว่า เสียดายเงิน แพรเป็นคนค่อนข้างทำมาหากินเนาะ แพรก็เลยเงินเล็กเงินน้อยแพรก็เก็บจ้ะ เรียกว่าขี้เหนียวก็ แต่ว่าแพรขี้เหนียวเลยไม่ได้ขี้เหนียวหรอก แต่ว่า แพรเป็นคนทำมาหากินไง เงินมากเงินน้อย เงินหาย 10 ยูโรไปยังเสียใจเลยจ้ะ ภาษาอะไรก็เงิน 700 ยูโรเนาะ นั่นแหละพี่น้อง ใครชอบคลิปนี้มาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวแพรจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โปรเซสขั้นตอนเนาะ อันดับแรกก็คือต้องติดต่อธนาคารก่อนเลยแหละ ขอความแนะนำเขาว่าเขาจะ แต่ธนาคารไทยพาณิชย์ยอมรับเลยว่าแนะนำไปดีมาก นั่นแหละจ้ะ โอเค ไปแหละ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพรวา ใครไม่ชอบก็ป้ายหน้าจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ